เอาใน Encounter Y
Let's get to the fun part.
คาถานี้มันไม่มีเพลงแล้วใช่ไหม มันหมดสัญญาเหรอหรืออะไรเพลง ใช่ไหม น่าจะหมดสัญญามั้งเพราะว่าเหมือนติดลิขสิทธิ์น่าจะหมดสัญญากับตัว LL มั้งสักอย่างหนึ่ง คนใช้ก็คือติดลิขสิทธิ์งงมาก อู้เซเตฟิน2 ครับ
Future is riding on Anima Squad's shoulders.
ถ้าอย่างนี้ก็ ดูดีอยู่นะเพชิ8ป่ะ เพชิ8ถ้าไม่ได้แบบฮิตจริงๆก็เล่นยากอยู่นะเพชิ8ตาติกชีฟ เวก้ามา เรามีบูอันหนึ่งเรามีโอกาสได้บูบัฟด้วยซ้ำเนี่ยเอาจริง เปิดอันนี้น่าจะได้เทียร์สักอันหนึ่ง เราทำบูบัฟได้เราก็เล่นเวก้าก็ได้ครับแต่เวก้าเอาจริงมานาเซนก็เก่งคือถ้าเรามีมานาเซนคือ อาจจะ การันตีชนะเลยหรือไม่ก็ต้องมี new high score ครับอักเมนตัวของมัน เพราะถ้ามี new high score คือก็การันตีว่าเราจะได้โคบุโกะแน่ๆซึ่งไซเบอร์บอสมันจะเก่งก็ต่อเมื่อครบ4เท่านั้นนะครับ ยังเห็นฟรีดีไม่ก็ปัปปิ้งอัพผมอยากได้ปัปปิ้งอัพมากกว่า บัว2ยากจัง <laughs> ยากจังเลยอ่ะ ไม่เราก็เล่นเวก้าไปก่อนได้นะ เพชี่2เราใช้วัวแทงไปก่อน อันนี้ขายซื้ออันนี้ แล้วก็ ดูอีกทีหนึ่งว่าเวก้ามาเยอะไหมถ้าเวก้ามาเยอะ เราก็เล่นเวก้ารีโลแต่ถ้าเวก้ามาน้อยเราไปเล่นเป็น Annie ได้ครับเราแอนเล่น Annie ได้ เล่น Annie AMP ไม่ก็เล่นนาฟิลิ ยังไม่ได้เช็คไอเทมออนไอเทม เอ็กโซเทค ไม่มี Power Stabilizer ไม่มีตัวของ Hyper Fang ก็เล่นหมาไม่ได้ครับเล่นได้เป็น Annie อ่ะ เล่นเป็น Annie ครับ อีกชิ้นนึงก็โชจิน ดีๆหน่อย ซาร่าไม่สองเนาะ ไม่ติดแบนการ์ดแต่เราน่าเล่นบัตชั่นเพราะว่าเราเล่นป๊อปปี้ ขายไป50 บาทแล้วก็ ปล่อยยาววัวแทงให้เราแบบสบายมากช่วงต้น แต่ถ้าได้เทียร์มาเยอะๆก็ดีครับเพราะว่าเอาจริงแล้ว Annie อาจจะแบกไม่ได้ดีขนาดนั้นต้องมียูมี่3ดาวสักตัวด้วยถ้ามียูมี่3ดาวคือการันตีว่าเรามีโอกาสชนะค่อนข้างมาก อาจจะที่1ได้นะถ้าเราสามารถฮิตยูมี่3ได้ แล้วก็ฮิต Annie ด้วยนะ Anima Squad
We never stop.
เอานี้ก่อน Cyber Ball ก่อน
I hear
อันนี้ MP เก็บไว้นะ ตัวนาฟิลีเพราะถ้าเราจะเล่น Annie ก็ต้องใช้อยู่ละ ตัวโคตรอึดเลยต้นเกมไม่มี bruiser ไม่มีอะไรมันก็เก่งอยู่ดีตัว นี่เป็นชาโค น่ากลัวจังชาโค เจอเลยเราเจอด้วย ผมเปิดแอนวิลไปในนี้ไปเลยนะเทียดาบเทียเนาะเทียเฟกกว่า เทียเราทำไม่โชจินก็ทำบูบัฟให้ตัวยูมี่อีกตัวหนึ่งได้อีกชิ้นหนึ่งได้เลย มันเฟกกว่า อันนี้เน้นอย่างน้อยก็ค่าเยอะที่สุด โอ้ย หยิบดาบเราได้โชจินเลยนะครับไอเทมครบเลย ไม่ก็ไอเทมแทงเบลอันนี้แต่ดาบมี2อันเรามีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะอยู่ โอเคไอเทม Annie ครบแล้วที่เหลือก็ทำไอเทมแทงไม่ก็ไอเทมยูมี่ ถ้าเราทำยูมี่3ดาวได้ก็ดีเพราะว่ายูมี่ปรับใหม่มาเก่งค่อนข้างเก่ง ก็ขาย ขาย หรือ มันไม่2ดาว มาชั่นดีกว่ามาชั่นดีกว่า บัวขายไปอย่างน้อยเราได้ตังค์แบบ เรามี popping up ก็ดีสำหรับ Annie นะครับ ดีมากๆสำหรับ Annie เพราะว่า Annie ต้องการ attack speed ฟรีรอบหนึ่งด้วยเพราะว่า มันก็ยังมีช่วง downtime ของ Annie นะครับมันต้องตีสักรอบหนึ่ง ซึ่ง popping up ก็ช่วยตรงนั้นพร้อมกับนาชอ อันนี้น่าจะชนะนะ แล้วจริงอันที่เหลือมันก็ไม่ได้ดีมากในตัว Silver Augment อันแรกอะ หรือจริงๆยังอันฟรีก็ดีนะเราเล่นมินสติกมันก็ใช้ได้ครับ แฮกตัง เอาเสี่ยงนะเสี่ยง25 บาทไหมผมว่าเสี่ยง25นะ
We never.
6 บาทมันน้อยไปอะ ถ้าจะได้6คน25 บาทได้กี่บาทอะ ได้4 บาทโอเค โอเค ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่อัพเวลนะเราแพ้ก็แพ้ไปเลยครับแต่ถ้าชนะก็ดี เดี๋ยวไปอัพในรอบมอนแล้วไปอัพในรอบมอนแล้วก็ ลงเวนเจอมานิมาสปอร์ต ตอนนี้ ไม่เวก้าก็ตัว Annie 2ตัวสักอย่าง แต่เอาจริงถ้าเวก้ามันไม่ต้องใช้นี่ ไม่ใช้โชจินมันใช้จิวน่าจะดีกว่าไม่ก็เฮเทกันเบสอย่าง แต่มันก็ทำให้ไล่ไวดีนะ แต่ช่วง late ถ้าเล่นเวก้าช่วง late มาตัว damage อาจจะ drop หน่อยถ้าใช้ตัวโชจิน ต้องยอมขายนาฟิลีไปก่อนแล้วค่อยไปหา ต้องยอมขายไปก่อน เวก้ามาน้อยถือว่ามาน้อยนะ ก็อาจจะไม่ได้เล่นนะเวก้าอาจจะไปเล่นเป็น ยูมี่ตามปกติ
They need wisdom. They don't need.
หมัดก็ทำจิวได้ดาบอีกอันหนึ่ง ก็ไอเทมซามิล่าได้ ดาบอีกอันหนึ่งให้ซามิล่าได้ไอเทมซามิล่า อัพเวลปะหรือจริงๆก็โล
Support for the cause.
โอเคนี่แหละที่ต้องการ
Will be quick.
นี่แหละที่ต้องการให้ roll แล้วมันฮิต บัตเราสองถ้าป๊อปปี้สองด้วยจะดีหน่อย ถ้าไอเทม AD มาเราก็ทำให้ซามิล่าได้ไม่เป็นไร ไอเทม AD เราให้ซามิล่า ตอนนี้อยากได้เวก้าสองไม่ใช่หรอ แต่เดี๋ยวไป roll หกก็ได้ ไป slow roll ตอนเวลหกสักนิดนึง ดูว่าเวก้ามันจะออกมาไหม เอาจริงมันควรออกธรรมชาติอะสักนิดนึงก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะไปเล่นนะ มันควรออกธรรมชาติสักนิดหน่อยอะ เพราะถ้ามันไม่ออกธรรมชาติเลยแล้วเราต้องไปนั่ง roll เนี่ยมันจะลำบาก จะลำบากเกินเข้ากาดดีนะจริงเพราะว่าตัวแท้งหลักเราเป็นนีโก้นะครับซึ่งเราใช้อยู่แล้ว line up ก็ดีอะ ไททานิกอันนี้ดีนะไททานิก ต้องเลือกอะ เข้ากาด จะได้ไม่ต้องทำไอเทมแท้งหนึ่งอันนะเพราะว่าเอาจริงไอเทมแท้งเราค่อนข้างน้อยอยู่ แต่นั้นเราประหยัดเวลาประหยัดไอเทมที่จะทำไอเทมแท้งไปทำไอเทมอื่นด้วย อย่างน้อยหนึ่งชิ้นก็ยังดีแล้วก็ อัพเวลเลย ลง อันนี้แหละ หรือแวนการ์ดดิ แวนการ์ดแล้ว อันนี้อะไรซีรีส์อ่ะ Impulse Stabilizer ก็ต้องเล่น7 EXO นะซึ่งเอาจริงถ้า7 EXO ตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งมาก ด้วยซ้ำ หรือถ้า2กุนซูก็ไปได้ก็ไปทวิตเฟสได้แต่ทวิตเฟสก็มีเซตที่แรงกว่า2กุนซูก็คือใส่อาร์คแองกุนซูเฮทกันเบส ก็ดีกว่า ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนนะ ตัวละครที่ใช้2กุนซูตอนนี้มีใครบ้าง ไม่มีเนาะ ตัวละครใช้2กุนซูไม่ค่อยมีนะตอนนี้ น้อยลงเยอะ อาจจะเป็นเวนใช่อาจจะเป็นเวนได้ ลืมคิดน่าจะเวนแหละ แวนการ์ดเวน ป๊อปปี้ไฮโลซายาแต่ถามว่าใช้ไหมเหรอ ก็ไม่ใช้ อัพเวลเนาะอัพเวลเดี๋ยว ไปหา Annie หาอะไรล่ะเพราะว่าเวก้ามันโลเมื่อกี้โลก็ไม่มา ก็เลยคิดว่า เล่น Annie ดีกว่า ไม่ก็ marksman ทำไมไม่คิด marksman ก็มี marksman Vanguard ไม่ก็ เวนสักอย่าง โอ้ย Annie เพิ่งเห็น ไม่ Annie ก็ Annie แหละ Annie ไปแล้ว โอเคเขาน่าจะไปเล่น marksman มั้งทำเฮดเทกันเบสครับ เราหยิบอะไรอ่ะ ก็ดีสุดก็เนี่ย <laughs> ดีสุดก็เนกาตอนเนี่ย จะใส่เลยใส่เลยก็ได้นะ หรือจะรอทำ Ionic Spark ก็ดีครับ แต่ผมว่าใส่เลยก็ได้ เราติด win streak แล้วก็ Dragon Claw เป็น item ที่ค่อนข้างดีอยู่ด้วย หายูมี่ตอนนี้หายูมี่เราหายูมี่แทนไซลาครับแล้วก็จะได้ใส่เซต MP เพิ่มไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น ยูมี่แบกไปก่อนช่วงต้น คือถ้ามัน roll มันแบบ roll ธรรมชาติแล้วมันเจอบ้างก็จะเล่นนะแต่คือมันไม่เจอเลยเจอตัวเดียวที่ drop มาจากมอนอันนี้ drop มาจากมอนด้วยนะ ไม่ใช่ป่าวะ ไม่รู้สักอย่าง ไม่ drop มาจากมอนก็โผล่ร้านค้าหนึ่งตัว ก็โผล่มาแค่รอบเดียวครับแล้วก็หายไปเลยไม่กลับมา หายไปเลยไม่กลับมาอีกแล้ว เราซายานี่มาสองรอบแล้วยูมี่มาโอเค โอ้ว้าวโอเคยูมี่ไม่ต้องแบกแล้วยูมี่ โอเคครับไฮโล ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ไฮโลแบบนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้มาสควอตเกินนี่หว่าผมต้องเอา นี้แทน ไฮโล Annie อ่ะแบกไปก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคอม เราจะไปเล่น CDG MP นะครับ อันนี้แบก คู่กับถ้ายูมี่3ดาวได้เราเล่นยูมี่แบกเป็นแบกรองก็ได้ อันนี้ก็รอใส่ MP เรื่อยๆครับ ไม่มีนิดาลีเดี๋ยวต้องหานิดาลี ไม่ได้เก็บนิดาลีไว้เลย นิดาลีอู้ว้าวนิโก้ไปแทนเลย เก็บไฮโคมาแทนใครก็ได้ แทนป๊อปปี้ได้ครับเอโคตัวหนึ่ง จริงดาบไม่ทำมาอีก็ได้นะแต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ เผื่อได้จิวให้ตัว ยูมี่ครับแต่ถ้ายูมี่ไม่3ก็ผมว่าใส่ item ให้ซามิล่าดีกว่า โอเคเอโคมาละ ยูมี่2ดาวแล้วครับ ถ้างั้นใส่เถอะ ถ้างั้นใส่เถอะถ้ามันจะ2ดาวแล้ว ใส่ไปเลย โอเค เซราฟีนอันนี้ แทนอันนี้ แทนอันนี้อันนี้มาดีกว่าอันนี้มาดีกว่าเนาะ ขายแล้วก็จริงๆจะขึ้นเวลก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะโลยูมิสักนิดนึง นิดนึง
This is field research. I must not.
จริงน่าจะเอาอันนี้แทน เรารีบขึ้นไปหา Annie สองดีกว่า รีบขึ้นไปหา Annie สองดีกว่า อันนี้เล่นอะไรอ่ะ เขาอาจจะมา AMP สู้เราได้นะคนนี้ ดู คนนี้น่าจะ AMP สู้เรา น่าจะ AMP ชนเราแล้วเขาได้ซามิล่าแล้วด้วย ผม high roll แล้วเขา high roll กว่าเลย แพนโดล่า item ดูก็คูลดีถ้าหวังจะได้ซามิล่าครับ เวลเวลแพนโดล่า แพนโดล่าก็ดีนะ long distance มานาโฟไม่มี สองอย่างอะไรก็ได้ มันไม่มี combat ซึ่งเรามี2 combat แล้วอะเราต้องไม่ item ก็เอาตัวครับ ตัว ซามิล่ามา ขอแค่ซามิล่ามาเลยโอเค อย่างนี้ก็สบายแล้วครับ อย่างนี้สบายแล้ว อย่างนี้สบายแล้วอย่างนี้สบายแล้ว นี่ก็สบายเลย สั่งได้อะ คือเราสั่งได้อะ โอเครอบหน้าเวล8พอดีเนาะ ไม่ผมมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วคุณผมทำ item มานี่คือผมแบบผมมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะ ผมจะไปแย่งอะไร เนี่ยซามิล่าก็มาจากดูเวลคูเนี่ย มันเป็นใจทุกอย่างเป็นใจ เดี๋ยวค้างเวล8เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง roll ยูมิ3นะครับเพราะเราใส่ให้แม่ยูมิแล้วเราต้องเล่นยูมิ3เพราะว่ามันเก่งยูมิ3เก่งมาก เราต้องการมากยูมิ3เนี่ย ผมปล่อย up เวลฟรีปะ ปล่อย up เวลฟรีแล้วกันนะปล่อย up เวลธรรมชาตินะปล่อยไป เดี๋ยว roll ก่อนเพราะเราหวังยูมิอยู่ อันนี้ได้ CDG เก็บไปก่อน
Secrets are coins better saved than spent.
ผมไปแย่งอะไรเขา ผมไม่แย่ง แต่เขามีมานาเซนอะถ้าเขาได้ Annie เขาจะเก่งกว่าเราค่อนข้างนิดนึง นะครับเขามีมานาเซน แต่สถานการณ์เขาคือค่อนข้างแย่นะ สถานการณ์เขาค่อนข้างแย่อยู่ ได้ซามิล่ามาก็จริงแต่คือ แปลกๆ เฮ้ยได้เออร์กอดแล้วเราเออร์กอด marksman ด้วยเอาแต่ชนะไป อ๋อเขา cash out 200คนเล่นออก พี่โลภไปเปล่า พี่โลภมากเลยเนี่ย เล่นไซเฟอร์คู่กับโกลเด้นออกเลยเหรอ โคตรโลภเลยนะเว้ย โลภมากอะ โลภมากจริง เขาขาดแค่อะไร เขาขาดคาเฟ่ได้แต่ไฮโลได้เวโก้ หยิบอะไรนะ หยิบหมัดเราได้ไอให้ตัวของซามิล่าครับ เคหมัดไม่มี เดดเบดก็เดดเบดก็ใช้ได้นะหรือไม่ก็วอลมอกไปเลย วอลมอกก็ได้ นิโก้จะได้อุดๆหน่อยครับ เราหาอนิมาสปอร์ตลงมาก่อนแล้ว
I hear the innocent cry out.
ก็ วอลมอกไปเลยครับ โลนะ
I'm here.
อยากได้ยูมี่3อ่ะ
You are in trouble!
เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนตัวเรโอน่าออกกับเวนเนี่ย2ตัวนี้ออกนะครับ เติม CG เติม AP เพิ่มตอนนี้ขาดนิลาลีจริงๆก่อนหน้านี้น่าจะมีนิลาลีแต่ผมมองไม่เห็นมั้ง <coughs> ซิงด้วยซิง โคโบโกะ แต่โคโบโกะได้ลงเวล9นะครับซึ่งก็กว่าเราจะขึ้นเวล9ก็คือตอนยูมี่3อ่ะ ผมอยากให้ยูมี่3อ่ะเด็ก คือถ้า3ได้มันดีมากแต่ตอนนี้อัดโลให้ Annie 2อ่ะ ให้ Annie 2น่าจะสบาย โอ้ Annie สวยงามเลยทีเดียว ให้แท็กกันเบ็ดจริงๆก็ใส่ได้นะใส่ไปเลยให้ยูมี่ แต่อีกชิ้นหนึ่งก็อยากเป็นอาร์คแองไม่ก็ ลาบาดอนมั้ง อาร์คแองไม่ก็ลาบาดอนสองอย่าง อะไรก็ได้ นี่ชาโฟจูเตเฟสอันนี้น่าจะติด จริงด้วย ติดดาเลียส อันนี้ยังไม่สองก็อาจจะ damage น้อยไปหน่อยแล้วก็ เรื่อยๆมียูมี่เป็น damage เสริมครับเอาจริงยูมี่ค่อนข้างปั้น damage ได้ ดีกว่าในช่วงต้น ขนาดยังไม่3ดาวอ่ะขนาดยังไม่3ดาวก็ damage นำ Annie ละ แพ้ นี่สองเราน่าจะพอชนะคนอื่นได้แบบชิวๆ โอ้สิงมาสวย ซีดีจี ขาดอะไร มันเล่นแค่สีใช่ไหมจริงๆแล้ว เล่นแค่สีถ้าไม่มีตาก็เล่นแค่สี ไอ้นิดาลีเนี่ยหายไปไหน ขอนิดาลีตัวหนึ่งได้ไหม โอเคเราได้ IE ให้ตัวของซามิล่านะครับ แล้วก็
You shine brightly.
อันนี้สอง
The city's future is riding on Anima Squad's shoulders.
เคนิลี่สวย ในที่สุด ก็มาสักที โอเคเรียบร้อย เบโก้ อันนี้เจอคนเดียวกันนะครับ ไม่คนเดียวกันเลยคอมเดียวกัน โอเคครับชนะ ยูมีเขา damage เยอะจังการเบรกทำให้ damage ค่อนข้างเยอะเลย
Let's admire
เขามีเท่าไหร่นะ
a bit.
เขามี สองอย่างนั้นหนึ่ง เท่ากันอู้ซามิล่าสอง
Fast, die young.
ไฮโลจัด ถ้ามีคนแย่งอย่างเงี้ยเราอาจจะหายากนะตัวยูมี่ครับ เราอาจจะหายากหน่อย ซึ่ง อาจจะต้องหลีกทางแล้วขึ้นก้าวไปลงหาโคบุโกะลง น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ซึ่งเอาจริงยูมี่สองมันก็ช่วย damage เราเยอะแล้วนะเอาจริงตัวมันค่อนข้างเก่งอยู่แล้วอะ มหากาพย์เก่งเลยอะจริง ดูดิ ซามิล่าสองก็ชนะเหลือหา item ให้ซามิล่า อิ่มๆ คนนี้เขามีเพนโดล่าเบนช์คนนี้น่ากลัวสุด ผมขึ้นเก้าแล้ว ไม่หาละยูมี่อ่ะช่างมันเถอะ ไม่มาก็ช่างมัน ขึ้นเก้าเดี๋ยวเราไปหาโคบุโกะลงนะครับแล้วก็ แค่นั้นแหละคอมเราก็จบประมาณนั้น หรือไม่ถ้าไม่เจอโคบุโกะก็ใส่ strategy 5ไปก่อน <coughs> อันนี้ไม่โดนตันนะครับมีซามิล่าโดนตันแต่ก็ ไหวป่ะนะ เราไม่มีเจาะเวทเอ้ยเราไม่มีตัดเลือดใช่ไหม นี่เขาเด้งเลือดเรื่อยๆแล้วก็ไหวละชิวๆ โบเข้าไป ไอเทมซามิล่าเนาะใจแอน ลาบิปเปอร์ ไอมีสปาร์ไอสตาติกชีฟก็ดีครับเรดบัฟลูนานเฮอริเคนอะไรก็ได้คุณซูก็ได้ได้หมดเลย เอาจริง Ionic Spark ก็ดีเอ้ย Statikk Shiv ก็ดี เพราะเราไม่มีเจาะเวทครับ แล้วก็ไม่น่าจำเป็น คิดว่า
Scratchy scratch.
โลตั้งนานไม่เจอนะ <laughs> โลคือโลตั้งนานไม่เจอ มันมาเจอธรรมชาติ ธรรมชาติ2ตัวพอหยิบมาเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อจริงก็คอมเดียวกันตอนนี้ เดี๋ยวเราขึ้น9เขาน่าจะต้องโลเรื่อยๆผมมาต้องขึ้น9โลไปเราก็ไปชนกันเขาน่าหายูมี3แหละถ้าเขาจะเล็งกันนะ ส่วนผมก็ขึ้น9เดี๋ยว9ดีกว่า เฮ้ยชาโคลงยูมิ เป็นผมจะไม่ใส่ <laughs> ไอ้ผ้าคลุมให้ชาโคนะ ถ้าคลุมตอนนี้เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกไม่เก่งในแพทในเซตเนี่ยรู้สึกว่าไม่เก่งรู้สึกว่าเป็นอะไรเป็นไอเทมออนที่ไม่เก่งมากเพราะว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันมันไม่มีตัวอะไรที่แบบ เก่งกับมันมากนอกจากแซก และแซกก็ถ้าไม่มี combo ไอ Horizon Focus ไอ Spy แล้วก็ Sagittarius Code ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เวอร์อะไรขนาดด้วย ไม่เจอ ไซเบอร์บอสเวก้ารีโล เพื่อยูมิโดนยก แต่ก็ฟรีอยู่ครับเรื่อยๆฟรีอยู่เรื่อยๆนิโก้ยังไม่ตายด้วยชิว โอเค อันนี้น่าจะ top หนึ่งแหละหนึ่งแหละนะชิวๆ ถ้าไม่มีใครอะไรไอเนี่ยไอตัวเนี้ยถ้ามันไม่ได้หาอะไรเพิ่มออโรราหรือมิสฟอร์จูนเนี่ย ซึ่งถ้ามีโอกาสมิสฟอร์จูนอาจจะต้องซื้อมิสฟอร์จูนดักกับออโรรา2ตัวอะไรก็ได้ อันนี้ทำ bomb 3อันนี้เราชนะชิวๆอยู่แล้ว อันนี้ก็สู้กันตามปกติ อันนี้เราก็ชนะชิวๆ มีแค่คนนี้แหละ ที่เรายังไม่เคยลองสู้ด้วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะชนะไหมหรืออะไร
Woohoo! Now I can bat around the body.
มิดฟอร์ซื้อดักไปนะ
Begins.
เอเช็คกันเบสโชจินเนาะโชจินให้ซามิล่าครับ เวลได้เอ้ยลงตัวได้ เอลบอร์ด ใช่ ที่ชี่ติดกับใครเนี่ย ไม่ใช่
I must not fall.
ตัวแทงก็ได้ไม่รู้จะลงเลย <coughs> ไม่เจอ ก็ยังไม่เจออยู่ดี มาเขาซามิล่า2แล้วด้วย Annie item ครบแล้ว แต่พอ Annie เขา mana เซนหมดก็หมดฤทธิ์แล้วครับ Annie เขานะ โอเคเรียบร้อยตัดคู่แข่งทางการค้าไปแล้วเรียบร้อย top four แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม top three วันนี้ก็น่าชนะแหละ โลเนาะไม่มีอะไรทำครับขึ้นเวลก็ ขึ้นไปทำไมไม่รู้ เอากาเลนเหรอเอาตาซีจีให้ผมว่ากาเลนแหละ เอาตาซีจีให้ Annie ครับ ให้ Annie ให้ซามิล่าสักอย่าง
This way.
ต้องซื้อดักมันเนี่ยมันจะหาไหม มันคือมันจะขึ้น9เพื่อลงออโรรา ถ้าผมเจอเขาก็เอาซาเว่นมานี้เพราะว่าจะฆ่ายูมี่เหรอ สาราพุ่งไปโอ้
It's about to get
ก็เกือบแพ้อยู่นะเอาจริง ตัวเราเหลือน้อยอยู่ครับถ้าเขาขึ้น9ลงออโรรามาก็ มีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์ว่าเราจะแพ้อยู่แต่ก็ไม่น่าขนาดนั้น
No one underestimate Nico.
ตอนนี้ก็ลงหาตัวซ้ำไปเรื่อยๆ เจอคนนี้ก็แค่หลบเซนจูครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่เจอไม่ค่อยโดนอยู่ละ จริงอย่างนี้น่าจะดีกว่า รอกาเลน <coughs> เอาตาเอามอดใส่ ไม่เปลี่ยนเซนจูนะเซนจูที่เดิมโอเค ไม่ผมเจอตัวปลอมนี่หว่า เขาเจอกันเอง ซึ่งก็เวกเอสโซจริงน่าจะแตกไม่น่าไหวกับ ตัวของเทเวเฟสมั้ง เทเวเฟสเขาค่อนข้างฮิตอ่ะเขาทำ3ดาวได้เยอะ ต้องเอาตาซีจีให้ต้องให้ซามิล่าแรงซามิล่าโคตรแรงเลย ดีโกมาร์คแมนซามิล่าจอเกาะไม่เอาไอเทมแทงอะเข้ากาด มีอาร์มินเข้ากาด ซีจีให้ซามิล่าครับ ใครแทงเยอะกว่ากันเลย โคนะ โคแทงปะ ก็โหลครับไม่มีอะไรมาก
Life becomes hope.
โลเดียว ก็
The fun begins.
ถ้ายูมิ3ก็เราก็เก่งค่อนข้าง ไม่ปรับตัวนะเพราะว่าลองดูถ้าเราไม่ position เลยเราจะยังพอชนะเขาได้ไหม หรือเราต้อง position สู้ ด้วย
My worlds converge.
ไหวเนาะ ใช่ไหม เกือบอยู่นะเหลือซามิล่าตัวเดียว ตอนนี้ก็แค่รอการเล่นเอาไอ้นั่นให้เราเอา mod strategy เพิ่มให้เราครับแล้วก็ใส่เนนนี่ อะไรอีกอะ Street Demon อย่างนี้ ใส่ให้ตัวอื่นเพิ่ม
I'm here.
ตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วนะผมโลเลย โอ้โหจริงๆใส่แทนการเล่นดีกว่าแต่ ตอนนี้การเล่นมันมี mod อะยังไงก็ดีกว่า ครับ
No one underestimate Nico. This way.
ซามิล่าไม่ใช่ซามิล่าไอยูมิ3ครับ ซึ่งช่วยเราค่อนข้างเยอะ เรามีเลือดเยอะเรามีเลือดแพ้เยอะครับถ้าเราไม่ position เราแพ้เราก็ค่อยปรับทีหลังแหละเรื่อง position
See between. Time to die.
ซึ่งก็ยังชนะปะ โอเคชนะครับเรียบร้อยที่หนึ่ง ชิวๆโอเคขึ้นได3แล้ว นั่นแหละ